เรื่องราวของลูกศิษย์ลูกหาของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาตินะครับ เมื่อวานนี้ครับมีการจัดงานเพื่อรำลึกถึงพ่อไวพจน์ครับภาพที่เห็นนะครับนี่คือการแห่รูปปั้นพ่อไวพจน์รอบเมืองสุพรรณบุรีฮะ
โอ้ยคือจริง ๆ แล้วบรรยากาศอะคุณผู้ชมนี่เป็นตอนแบบว่าตั้งขบวนที่จะเตรียมตัวแห่นะคะ แต่พอตอนแห่นะจะบอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักมากเลยนะ เพราะว่าคนที่รักนะคะ เยอะมากๆค่ะ รักพ่อไวพจน์นะเนาะพ่อไวพจน์ก็คือขึ้นชื่อของเมืองสุพรรณแล้วก็เหมือนสร้างชื่อเสียงในเรื่องของการแบบร้องเพลงแหล่
ครับ
แล้วการแห่ขบวนครั้งนี้นะคุณผู้ชมก็นำโดยศิษย์เอกนั่นแหละค่ะทศพลหิมพานต์
โอ้โห
นี่ก็สายเลือดเพลงแหล่เหมือนกัน อย่างที่บอกมีประชาชนหลายคนให้ความสนใจนะคะ แล้วก็มองว่าแบบเอ๊ะทำไมเราถึงต้องมีการแห่ขบวนนะคะ เพราะว่าแฟนเพลงที่รักเนี่ยจะได้ทราบกันว่าหลังจากนี้ไปก่อนหน้านี้เนี่ยรูปปั้นของพ่อไวพจน์เนี่ยตั้งอยู่ที่วัดป่าเลไลใช่ไหมคะแต่หลังจากนี้ทุกคนจะได้ทราบว่าย้ายไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พ่อไวพจน์ที่วัดวังน้ำเย็นบางปลาม้าสุพรรณบุร
ครับ ถูกีต้องซึ่งที่นี่ก็คือบ้านเกิดของพ่อไวพจน์นี่แหละนะครับและอย่างที่บอกฮะบรรยากาศฮะประชาชนที่มาร่วมขบวนแห่
ดีอ่ะ เน
เฮฮาร้องเพี่ลงแหล่กันใหญ่เลย
ย ค่ะ
นี่เป็นการรำลึกถึงท่านนี่แหละนะครับตอนนี้เรื่องราวนี้หลายๆคนเห็นแล้วก็โอ้โหชื่นใจนะฮะคิดถึงพ่อไวพจน์มากส่วนทางด้านของคุณทศพลหิมพานต์ว่าอย่างไรบ้างลองไปฟังดูครับ
ก็จะมีศิลปินมี ลูกหลานของพ่อไวพจน์พี่น้องประชาชนแฟนเพลงทั่วไปนะก็จะมาร่วมแห่พ่อไวพจน์เพชรสุพรรณก็เป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่นะฮะอีกท่านหนึ่งนะของวงการลูกทุ่งไทย นะครับเป็นศิลปินที่มีความสามารถหลากหลายและท่านเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับเป็นปูชนียบุคคลนะฮะท่านดังตั้งแต่เด็กผมว่าหาศิลปินที่จะ แบบมีความสามารถมากอย่างพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยผมว่าหายากมากว่าจะเป็นบทเพลงลูกทุ่งร้องเพลงแหล่เพลงชอยลำตัดอีแซวเพลงเรือเพลงพื้นบ้านอะไรก็ตามท่านเก่งทุกอย่างอย่างพ่อไวพจน์เป็นตำนานเป็นที่ประจักษ์นะก็จะมีหุ่นปั้นเพื่อที่จะรำลึกนึกถึงไว้สักการะท่านเป็น มีคุณูปการกับวงการลูกทุ่งมากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นจึงมีผู้ที่มีใจเป็นบุญเป็นกุศลที่ชื่นชอบพ่อไวพจน์เนี่ยปั้นหุ่นให้พ่อไวพจน์เพชรสุพรรณใครนึกถึงพ่อไวพจน์ก็ไป สักการะได้นะที่วัดวังน้ำเย็น
คุณผู้ชมน่าจะเห็นนะด้านหลังนั้นก็คือรูปปั้นของพ่อไวพจน์นะฮะเห็นไหมฮะไกลๆตรงนั้น
ค่ะ ใช
นี่คือรูปปั้นตัวแรก
่ ค่ะ
รูปปั้นตัวแรกนี้นะครับก็คือได้ช่างพรหมพิจิตรบิ๊กบางใหญ่มาร่วมกันสนับสนุนแต่หลังจากนี้คุณผู้ชมจะมีอีก3ตัวถูกหล่อขึ้นมาเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
3ตัวหลังนี้นะครับท่านเจ้าคุณอลงกฎเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับ
นี่ท่านนี้
นี่ฮะและที่สำคัญจะมี3เวอร์ชั่น3 รูปแบบนั่นก็คือเป็นช่วงเวลา
ค่ะ
ต่างวัยของพ่อไวพจน์อันแรกคือวัยหนุ่มวัยกลางคนแล้วก็วัยปัจจุบันด้วย
ค่ะ ค่ะ รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น4รูปปั้นด้วยกันโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้น4รูปปั้นรูปปั้นทั้ง4ตัวนี้หลังจากนี้นะคะก็จะไปอยู่ที่วัดวังน้ำเย็นบางปลาม้าที่สุพรรณบุรีก็คือเป็นบ้านเกิดของพ่อไวพจน์เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปถ้าใครอยากจะไปกราบสักการะนะคะหรือว่าอยากจะไปดูว่าหลังจากปั้นเสร็จแล้วเป็นยังไงหลังจากนี้ไปได้เลยวัดวังน้ำเย็นค่ะ
4 รูปปั้นครับ ครับผมแหมนึกถึงท่านเหมือนกันเนาะนึกถึงบทเพลงแหล่ต่างๆนึกถึงมุกต่างๆนานามากมาย
ใช่ โหยมุกของท่านนี่เอาจริงๆนะเรานี่เติบโตมาตั้งแต่เด็กเลย
นะ โอ้ใช่
แล้วก็เห็นเหล่าพี่ๆตลกเอามาเล่นไม่ว่าเล่นกี่ครั้งมันก็ยังสนุกสนานอยู่อะ
ฮะ โอ้ปูมาขนาดนี้เอาสักหน่อยไหมล่ะ
เอาเล่นให้ดูใช่ไหมว่าเป็นมุกแบบไหน
ไหนลองขอสักนา
อ่ะไวพจน์เพชรพืช
แฮ่
ไวพืชเพชรพจน์
แฮ่
ไวพจน์เพชรสุพรรณ
แฮ่ถูกแล้ว
ถูกแล้ว มุกแบบนี้
นี่รายการอะไรฮะรายการอะไร
วันบันเทา
แฮ่
วันบันเทง
แฮ่
วันบันเทิง
แฮ่ถูกแล้วอะไรอย่างนี้
ถูกแล้ว ใช่
โอ้ดีนะซ้อมกันมานาน
<laughs> ตื่นเต้น
ประมาณนี้
ตื่นเต้นเลยอ่ะ
ตื่นเต้นนะเครียดก็อ่านสคริปต์อีกคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่พี่ๆตลกเขาเก่งนะคะ
ถูกต้องอย่างที่บอกใครคิดถึงท่านก็ไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีได้นะครับ
ใช่